ช่วงสุดท้ายของ Most News นะคะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะก็ทำให้หลายฝ่ายตื่นตัวนะคะรวมไปถึงให้ความสำคัญกับเหตุการณ์
ครับ
เตรียมการที่จะหาทางรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันหลายหน่วยงานเลย
หลายๆเหตุการณ์ทีเดียวนั้นถ้าจะว่าไปแล้วไม่เป็นที่คุ้นชินของคนไทยจริงนะครับโดยเฉพาะภัยพิบัติจากแผ่นดินไหวถ้าจะว่าไปแล้วในความเป็นจริงนั้นเนี่ยโลกทั้งใบนี้เขาบอกก็มีแผ่นดินไหวอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเล็กๆน้อยๆคนทั่วไปไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อนั้นนี่ต้องหันมามองแล้วนะครับว่ามีการเตรียมการรับมือไว้แล้วหรือยังแล้วก็สิ่งต่างๆที่โดยเฉพาะเรื่องของสิ่งก่อสร้างนะฮะจะต้องเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องเอาใจใส่มากทีเดียวนะครับ
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะทางด้านของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเราค่ะรวมไปถึงนะคะองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวชค่ะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะมีการจัดนิทรรศการการเรียนรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะเพื่อเป็นการเตรียมการรับมือรวมถึงทำความรู้ความเข้าใจนะคะให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สำหรับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรค่ะคุณผู้ชมไปติดตามกันได้จากช่วงนี้
ครับ ใช่
Most Issue ค่ะ
นานนับสัปดาห์ทีเดียวนะครับหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับซึ่งมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนั้นก็ในถึงวันนี้เนี่ยในพื้นที่ใกล้เคียงเขาบอกว่ายังมี after shock อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว
ใช่ค่ะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนี้นะคะก็สร้างความตื่นตระหนกนะคะรวมไปถึงสร้างความกังวลให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยของเรานะคะแทบจะทุกภูมิภาคเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสิ่งปลูกสร้างอาคารต่างๆนะคะที่มีอยู่นะคะว่ามีความมั่นคงมีความแข็งแรงปลอดภัยหรือไม่รวมถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาคารพาณิชย์คอนโดมิเนียมที่เตรียมแล้วล่ะนะคะว่าจะมีการวางรากฐานหรือว่ามีการจะ
อืม ครับ ฮะ ใช่แล้ว ถูกฮะ ครับ อืม
จำหน่ายให้กับประชาชนมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน
นั่นหมายถึงว่าแผ่นดินไหวที่เชียงรายแต่ว่าความสนใจก็ไปทั่วทั้งประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการก่อสร้างอาคารสูงเพราะว่าประเทศไทยเรานั้นถ้าหากว่ายอมรับจริงๆนะครับเรื่องของแผ่นดินไหวนั้นถือเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดบ่อย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อื
และต่อให้ที่ผ่านมาเกิดแผ่นดินไหวก็ไม่ได้รุนแรงเท่าครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้น
ม ค่ะแต่ว่านะคะในเรื่องของอาคารที่เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นอาคารที่สร้างหลังปี 2550 จะไม่มีปัญหาแต่ว่าอาคารนะคะหรือว่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่มีความสูง
ครับ อืม
สร้างก่อนปี 2550 ยังไม่มีการออกแบบไว้เพื่อรับรองกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นอาจจะต้องมีการตรวจสอบกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ เห็นบอกว่าผู้เชี่ยวชาญก็มีข้อเสนอต่างๆมากมายนะครับรวมแม้กระทั่งมีการเสนอให้มีการตรากฎหมายใช่ไหมครับที่เป็นการที่จะแก้ไขหรือว่าป้องกันเหตุแผ่นดินไหวหรือว่ารับมือ
ค่ะ อ๋อใช่แล้วค่ะ อืม
พอพูดถึงเรื่องของการรับมือณวันนี้น้องนุ่มครับ
ค่ะ ค่ะ
ทราบหรือเปล่าฮะว่าถ้าหากว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นน้องนุ่มต้องทำอะไรบ้าง
อืม โอ้อย่างน้อยนะคะเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวถ้าเกิดขึ้นสิ่งที่เราย้ำกันอยู่เสมอก็คือว่าต้องมีสติค่ะมีสติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะคะจะได้หาทางป้องกันได้ถูกต้อง
ครับ ใช่ ครับ ถูกต้องครับแต่ว่าความรู้เหล่านี้ถ้าหากว่ากระจายไปให้กับคนไทยส่วนใหญ่ได้รู้แล้วก็จะได้เตรียมในการรับมือมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ อืม อ๋อใช่แล้วค่ะเอาละค่ะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องของการเตรียมการรับมือกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็มีความห่วงใยค่ะจากทางด้านของอพวชนะคะองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะมีการจัดนิทรรศการนะคะเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ ฮะ
สร้างความรู้ความเข้าใจนะคะในการรับมือป้องกันแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวได้ถูกต้องค่ะก็เนี่ยแหละค่ะทีมข่าวของเรานะคะ Most News ก็ได้มีการรวบรวมนะคะกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในนิทรรศการนี้มาฝากคุณผู้ชมกันจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะไปติดตามรายงานชิ้นนี้ค่ะจากคุณสรนันท์เขื่อนเพชรค่ะ
ใช่แล้วครับ
ครับผมนะฮะตอนนี้นะฮะเราพาไปอยู่กันที่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับหรืออพวชนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเขามีการจัดในส่วนของนิทรรศการวิทยาศาสตร์นะฮะรวมไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดเชียงรายนั่นก็คือเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับจาก ในส่วนของสถานการณ์จำลอง และมีในส่วนของพี่ๆที่จะมาให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับติดตามจากรายงานครับ
จากงานนิทรรศการในครั้งนี้ ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการที่ให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหว เครื่องวัดการสั่นสะเทือนแบบจำลอง เหตุการณ์แผ่นดินไหวแบบจำลอง และการเตรียมมาตรการในการรับมือกับสถานการณ์แผ่นดินไหว ซึ่งรวมไปถึงหลักในการปลูกสร้างอาคารหรือตึกสูง ที่ต้องใช้องค์ความรู้เป็นอย่างมากในการสร้าง และทนต่อสภาพเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้ โดยในงานมีเยาวชนและผู้สนใจเข้าชมนิทรรศการเป็นจำนวนมาก
สำหรับเรื่องของภารกิจขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ จริงๆเราก็มีภารกิจหลักในการสร้างความตระหนักทางด้านวิทยาศาสตร์ให้กับประชาชนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมานะคะพิบัติภัยต่างๆ หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่ประชาชนเนี่ยสงสัยอยากจะรู้อยากให้เราไขความกระจ่างนี่นะคะ เราก็จะจัดนิทรรศการ เราเรียกว่านิทรรศการ Hot Issue ขึ้นมา ซึ่งนิทรรศการชุดนี้เนี่ยเราก็มีวัตถุประสงค์นะคะอยู่ 2 ข้อก็คือ เราต้องการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น เพราะว่ามีหลาย ๆ คนเนี่ยก็ยังสงสัยว่าแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็เขาจะปรับตัวกับแผ่นดินไหวหรือว่าจะมีการวิธีการหลีกหนีหรือหลบเลี่ยงหรือเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหวได้ยังไงนะคะ ส่วนข้อที่2เนี่ยก็คือเราต้องการที่จะสร้างความตระหนักให้กับเขาเรื่องของแผ่นดินไหวเพื่อที่ว่าเขาจะได้สามารถเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหวได้หรือว่าสามารถที่จะเข้าถึงหรือเข้าใจเรื่องของแผ่นดินไหวได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็นิทรรศการชุดนี้เนี่ยเรายังมีการจัดสื่อต่างๆนะคะสื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวเนี่ยหลายๆสื่อเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น บ้านแผ่นดินไหวที่ทุกท่านเนี่ยสามารถจะขึ้นไปอยู่บนบ้านหลังนั้นแล้วก็มีการปรับระดับของความแรงของแผ่นดินไหวได้หรือว่าเครื่องไซสโมกราฟนะคะซึ่งเป็นเครื่องวัดแผ่นดินไหวเนี่ยก็สามารถที่จะมาทดสอบได้ว่าเครื่องนี้ทำงานได้ยังไงนอกจากนั้นเนี่ยทางอพช.เองนะคะก็ยังมีการจัดนิทรรศการเรื่องของสึนามิด้วยนะคะเพราะว่าสึนามิเนี่ยก็ เป็น อุบัติภัยอย่างหนึ่งเนาะที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวนะคะ
นางสาวอุมาพรเครือคำวัง หัวหน้ากองวิชาการพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์กล่าวว่า การจัดนิทรรศการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้มาชม เกี่ยวกับภัยพิบัติแผ่นดินไหว และสร้างความตระหนักในการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย นางสาวอุมาพรยังกล่าวต่ออีกว่า เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นมีสาเหตุการเกิดอยู่หลายปัจจัย โดยเฉพาะเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงราย เกิดจากกลุ่มรอยเลื่อนพะเยา เคลื่อนตัวในแนวราบ มีจุดกำเนิดลึกจากผิวดินลงไป 6 กิโลเมตร ทำให้เกิดความรุนแรง และสร้างความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้างต่างๆ
พูดถึงเรื่องของจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวซึ่งปกติแล้วจุดศูนย์กลางของการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยจะอยู่ใต้ดินลึกลงไปค่อนข้างมากทีเดียวนะคะอย่างเช่นการเกิดแผ่นดินไหวที่เชียงรายครั้งนี้เนี่ยจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ลึกลงไปถึง7กิโลเมตรแต่จริงๆก็ไม่ถือว่าลึกมากนะคะเพราะว่ายิ่งจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ตื้นขึ้นมามากเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดความรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นนะคะแล้วก็จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้อยู่แค่บนบกนะอย่างการเกิดสึนามิครั้งใหญ่เมื่อหลายปีที่แล้วเนาะอันนั้นเนี่ยจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ยก็อยู่ในมหาสมุทรไม่ได้อยู่บนบกนะคะแต่ว่าที่เกิดที่เชียงรายครั้งนี้เนี่ยคือจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งอยู่ในแนวรอยเลื่อนของรอยเลื่อนพะเยานะคะ ซึ่ง รอยเลื่อนเนี่ยอย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะว่าไอ้รอยเลื่อนเนี่ยมันก็คือรอยแตกของหินนะคะที่มันมีแบบหลายหลายรอยเลื่อนมากในประเทศไทยเนี่ยมีถึง14รอยเลื่อนแล้วก็9รอยเลื่อนเนี่ยอยู่ในภาคเหนือนะคะรอยเลื่อนพวกนี้มีการเคลื่อนที่นะอาจจะเคลื่อนที่มากเคลื่อนที่น้อยถ้ามีการเคลื่อนที่แบบรุนแรงมากเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้แล้วก็การเคลื่อนที่ของรอยเลื่อนเนี่ยมันมีหลายลักษณะตั้งแต่แบบรอยเลื่อนปกติหรือว่ารอยเลื่อนย้อนหรือรอยเลื่อนแบบแนวราบนะคะซึ่งแผ่นดินไหวที่เกิดครั้งนี้เนี่ยนะคะมันเกิดจากการที่รอยเลื่อนเนี่ยเคลื่อนที่ในแนวราบซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ สัญญาณเตือนภัยต่างๆนะคะหรือว่ารู้ถึงวิธีการที่เราจะเอาตัวรอดนะคะสิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือทุกท่านนะคะทุกคนนะคะต้องมีสตินะคะเมื่อสติมานะคะเราก็จะสามารถหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆได้นะคะอย่างเช่นถ้าเราอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะที่โล่งแจ้งเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ในใกล้ๆกับต้นไม้หรือใกล้ๆกับเสาไฟฟ้าที่สูงๆนะที่มันอาจจะล้มลงมาทับหรืออยู่ใกล้กับอาคารสูงเนี่ยเพราะว่ามีโอกาสที่จะล้มทับใส่เราได้หรือถ้าอยู่ในอาคารเนี่ยนะคะมีถ้าได้ติดตามข่าวจะบอกว่ามีหลายท่านเนี่ยเสียชีวิตแต่ไม่ได้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวนะเสียชีวิตจากการที่แบบมีสิ่งของเนี่ยหล่นลงมาทับนะคะเพราะว่าพอเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ย เตรียมตัววิ่งกันทันทีเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้มองว่ารอบด้านเนี่ยมีสิ่งต่างๆที่อาจจะล้มลงมาทับเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเกิดแผ่นดินไหวปุ๊บเนี่ยให้ลองมองก่อนนะคะว่าเรามีที่หลบภัยอาจจะเป็นแบบใต้เตียงหรือว่าใต้โต๊ะนะคะคืออาจจะเข้าไปหลบไว้ก่อนนะคะเพื่อให้เราแบบตั้งสติได้แล้วค่อยแบบสังเกตว่าความแรงของแผ่นดินลดลงแล้วเราค่อยๆออกมานะคะ
อย่างไรก็ดี งานนิทรรศการในครั้งนี้ได้เปิดให้กับเยาวชนหรือผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมได้แล้ว ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์จะเปิดให้เข้าชมนิทรรศการในวันอังคารถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และวันเสาร์อาทิตย์ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2557 นี้
คราวนี้ทุกคนก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าถ้าหากว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรจะต้องรับมืออย่างไรแล้วก็ช่วงเวลานี้อย่างที่เราเกริ่นกันก่อนว่าก็คงจะมีการสำรวจตรวจสอบสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที่มีอยู่ณปัจจุบันและกำลังที่จะสร้างขึ้นในอนาคตด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าจะต้องดูแลและหาวิธีการในการป้องกันอย่างไรนะครับ
ค่ะ รวมไปถึงนะคะเรื่องของกฎหมายต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของตัวอาคารนะคะว่าจะต้องมีการวางแผนอย่างไรค่ะซึ่งทางด้านของท่านมณฑลสุดประเสริฐนะคะท่านอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะได้ออกมาเปิดเผยว่าจากนี้นะคะทางกรมก็จะมีการเร่งแก้ไขกฎกระทรวงกำหนดการรับน้ำหนักความต้านทานและความคงทนของอาคารรวมไปถึงพื้นดินค่ะที่รองรับอาคารในการต้านทานแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะคะปี
ฮะ อืม ครับ
2550 จากเดิมที่อาจจะมีข้อกำหนดนะคะนั่นก็คือให้อาคาร 9 ประเภทและสูง 15 เมตรนะคะต้องออกแบบโครงสร้างให้แข็งแรงรองรับกับแผ่นดินไหว
ฮะ
จะเสนอบังคับใช้กับอาคารทุกประเภทและทุกขนาดที่สำคัญก็คือว่าทางกรมค่ะจะมีการขยายพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหวอีก 3 จังหวัดด้วยกันก็คือพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์จากเดิมนะคะที่ครอบคลุมพื้นที่อยู่
ครับ
22 จังหวัดค่ะ
ก็เพิ่มมาอีก3นะครับเอาละครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนถ้าพวกเราไม่ประมาทนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะบรรเทาเบาบางลงไปครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมค่ะร่วมสนุกกันกับคำถามประจำสัปดาห์ของเรานะคะจากภาพยนตร์เรื่อง Draft Day ค่ะเกมกู้เกียรติคนชนคนถามคุณผู้ชมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์อย่างไร MN1 ค่ะ อเมริกันฟุตบอล และ MN2 วิทยาศาสตร์การกีฬา ทราบคำตอบแล้วร่วมสนุกกันผ่านทาง SMS 4689110 ผู้ที่ตอบถูกรับของรางวัลจากทาง Major Cineplex ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นรางวัลดีๆแบบนี้นั่นก็คือบัตรชมภาพยนตร์และบัตรโยนโบว์ลิ่งนะฮะใครที่ยังไม่ได้เคยส่งเลยนะครับอยากจะแนะนำให้ลองส่งดูและใครที่ส่งแล้วลองส่งเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มามีโอกาสได้ลุ้นกันนะครับ
ใช่ค่ะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมากนะคะ
ใช่ครับ
และวันนี้ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ของข่าวสารในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับ
ฮะ
Most News ค่ะ ก็มาติดตามกันเป็นประจำแบบนี้ได้นะคะ กับเราสองคน แต่ว่าวันนี้ค่ะ อาจารย์วิชัยดิฉันนิสนาพร้อมกับทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่อง Draft Day เกมกู้เกียรติ คนชนคน ภาพยนตร์เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์อย่างไร MN1 อเมริกันฟุตบอล MN2 วิทยาศาสตร์การกีฬา ส่งคำตอบผ่านทาง SMS เลือกคำตอบที่ถูกต้อง โดยพิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาได้ที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์2ที่นั่ง และบัตรโยนโบว์ลิ่ง 2 ใบจำนวน 2 รางวัล